สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบมาในหัวข้อที่บอกว่า 4 อย่างนี้ที่คนรวยไม่กลัวที่จะทำนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ เขาไม่กลัวความผิดพลาดนะคะ แต่เขากลัวที่จะไม่ได้ลองทุกอย่างที่เกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะคะ เขาควรที่จะลองก่อน มันจะดีหรือไม่ดีว่ากันทีหลังค่ะ แก้กันทีหลังนะคะ แก้ไขกันได้หมดทุกอย่าง เหมือนที่เขาบอกว่าโอกาสมันเหมือนไอติมนะคะ ถ้ามันไม่กินมันก็จะละลายเนาะเขาก็เลยกลัวความเสียโอกาสมากๆเลยนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ เขาไม่กลัวนะคะ เขาไม่กลัว ความผิดพลาดค่ะ แต่เขากลัวการไม่ได้ทำมากกว่า ก็คล้ายๆกันกับข้อที่1นะคะ แต่อันนี้คือถ้าเขาไม่ได้ลงมือทำอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะคะ เขาถึงบอกว่าเขาขอลองทำก่อน แล้วค่อยว่ากัน ดีไม่ดีเดี๋ยวเขาขอแก้ไขทีหลัง ดีไม่ดีเดี๋ยวเขามาว่ากันทีหลัง ยังไงยังไงเขาขอทำก่อนนะคะ ส่วนข้อที่3เขาไม่กลัวเสียเวลาค่ะ เขาไม่กลัวการเสียเวลาเลยนะคะ แต่เขากลัวการไม่ได้ประสบการณ์จากสิ่งนั้นๆมากกว่าค่ะ เขาจะรู้นะคะว่าสิ่งไหนที่เขาทำแล้วเขาจะได้อะไร ต่อให้เขาจะขาดทุนแต่เขาก็ได้ประสบการณ์กลับคืนมา เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่คนรวยเขาคิดนะคะ เป็น mindset ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราควรจะนำไปใช้อย่างมากเลยเนาะ อย่าไปกลัวการเสียเวลาค่ะ กลัวการไม่ได้ประสบการณ์มากกว่านะคะ เราควรจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะ เราควรจะหาข้อดีจากการที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วนำมันเป็นประสบการณ์เพื่อให้เราโตขึ้น เพื่อให้เราเก่งขึ้น เพื่อให้เรามั่นคงขึ้น ใช่ไหมคะ และข้อสุดท้ายก็คือ เขาไม่กลัวที่จะ ล้มเหลวนะคะ เขาไม่กลัวที่จะล้มเหลวเลยค่ะ แต่เขากลัวที่จะไม่ได้สู้เพื่อชีวิตดีๆของเขาค่ะ คนเราเกิดมาแล้วทั้งทีนะคะ ต่อให้มันจะล้มเหลวกี่ครั้ง ลุกขึ้นมาใหม่ค่ะ ลุกขึ้นมาใหม่สู้กันใหม่อีกสักตั้งค่ะ เขาไม่กลัวหรอกค่ะการล้มเหลวนะคะ แต่เขากลัวว่าเราไม่ กลัวการไม่ได้สู้เพื่อชีวิตดีๆของเขา เขาเกิดมาคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ เขาเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตที่ดีๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวหรอกค่ะการล้มเหลว เขากลัวใจตัวเองที่จะไม่ลุกขึ้นมาสู้ต่างหากค่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนรวยนะคะ เราควรจะมี mindset แบบนี้ไว้นะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น จะล้มเหลวกี่ครั้ง จะล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้ง จะเจอปัญหากี่ครั้ง สู้มันค่ะ ลุกขึ้นมาทำค่ะ อย่ายอมแพ้กับโชคชะตานะคะ เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเอง เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองนะคะ ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง ทำค่ะ ทำจนกว่าจะสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีทำงาน หามันให้เจอค่ะว่าเราควรจะทำยังไง เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพื่อให้การเป็นอยู่ของเราดีขึ้น เพื่อให้การใช้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ อยากจะมี mindset ดีๆ อยากจะมีวิธีการใช้ชีวิตดีๆ แบบนี้ค่ะ สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้นะคะ เพราะว่าทางอินดีมอะค่ะ มีการให้ mindset ดีๆ ในการใช้ชีวิตแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ พี่ๆ คนไหนอยากเป็นนักธุรกิจอินดีม อยากจะมี รายได้เสริม อยากจะปลดหนี้ปลดสิน ทักมาหาเจี๊ยบนะคะ เรามีเทคนิคในการทำงาน เรามี mindset ในการทำงาน เขาถึงบอกว่าก่อนที่เราจะไปเป็นนักธุรกิจ ก่อนที่เราจะไปเป็น นักลงทุนนะคะ mindset เราต้องดีก่อน ทำไมเจี๊ยบถึงต้องออกมาให้ mindset ดีๆ แบบนี้ทุกวันนะคะ คือไม่ได้ปรับ mindset ให้ใครนะคะ คือเป็นการปรับ mindset ให้ตัวเอง คือเราควรรู้ก่อนว่าเราทำเพื่ออะไร และเราจะได้อะไร นี่แหละค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะมาร่วมเป็นนักธุรกิจอินดีม หรือว่าร่วมเป็นทีมเดียวกันกับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบรับรองเลยค่ะว่าเราจะจับมือไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้กลางทางนะคะ เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และเราก็จะจับมือไปสำเร็จด้วยกัน ไปเป็นมนุษย์เงินล้านด้วยกันนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ